พื้นที่ปลูกอ้อยกว่า ห้าสิบ ไร่ของนายดำรงศักดิ์ชุ่มเย็นแห่งนี้เป็นพื้นที่ต้นแบบในการไม่เผาในพื้นที่มานานกว่า ห้า ปี ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรได้ทำการหาตลาดและทำการเชื่อมโยงระหว่างเกษตรกรและผู้รับซื้อใบอ้อยซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าเพื่อนำไปแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มจากการตัดอ้อยแบบไม่เผา เป็นการลดปริมาณฝุ่น PM สองจุดห้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยทางโรงงานไฟฟ้าชีวมวลในพื้นที่จะมีการรับซื้อไม่จำกัดจำนวนและจะมีการขนส่งเองถึงไร่อ้อยของเกษตรกร เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยรายนี้บอกว่าเนื่องด้วยมีการส่งเสริมการไม่เผาในพื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะแปลงอ้อยจึงได้มีการใช้นวัตกรรมรวมถึงเทคโนโลยีในการตัดอ้อยที่ทันสมัย และลดการใช้แรงงานคนรวมถึงลดการเผาในพื้นที่ ด้วยการใช้รถตัดอ้อยมาช่วยในการเก็บเกี่ยวผลผลิตหากเกษตรกรไม่เผาทางภาครัฐจะมีเงินช่วยเหลือตันละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทรวมถึงผลผลิตจะมีค่าความหวานที่ดีเป็นที่ต้องการของโรงงาน อีกทั้งเมื่อเกษตรกรเก็บผลผลิตแล้วจะมีใบอ้อยที่สามารถนำไปอัดก้อนจำหน่ายให้กับโรงงานผลิตไฟฟ้าในพื้นที่จังหวัดพิจิตรและจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วย
เราก็สามารถนำ ใบอ้อยตรงส่วนที่เหลือนะครับจากการใช้รถตัดนำไปขายนะครับปัจจุบันก็ ขายได้มูลค่าไร่ละหกสิบบาทนะครับแต่ถ้าเป็นในลักษณะ การ มีเครื่องไม้เครื่องมือในการอัดใบเพื่อที่จะนำไปขายนะครับมูลค่าก็ หกร้อยกว่าถึงเจ็ดร้อยบาทต่อตันได้ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นประโยชน์นะครับในเรื่องของที่การไม่ได้เผาใบอ้อยครับ
หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรเปิดเผยว่านอกจากการรณรงค์ไม่เผาอ้อยที่สำนักงานเกษตรได้ทำอย่างต่อเนื่องแล้วยังได้เชื่อมโยงติดต่อโรงงานไฟฟ้าชีวมวลซึ่งจังหวัดพิจิตรมีโรงงานอยู่ในพื้นที่อำเภอตะพานหินให้เข้ามาซื้อใบอ้อยของเกษตรกร นอกจากนั้นยังได้พยายามให้ความรู้กับการเกษตรในการทำปุ๋ยหมักจากใบอ้อย นำมาปรับปรุงโครงสร้างของดินให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช เป็นการลดต้นทุนการปลูกอ้อยได้อีกทางหนึ่ง
ทำให้เกิดประโยชน์นะเรื่องของประโยชน์ ด้านพืชเนี่ยก็ทำให้โครงสร้างของดินดีเหมาะต่อการเจริญเติบโตนะฮะเป็นการเพิ่มธาตุอาหารอีกทางนึงนะฮะทำให้ดินร่วนซุยโครงสร้างของดินเหมาะต่อการเจริญเติบโตของพืชนะฮะเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินเนี่ยก็จะมีพวกจุลินทรีย์ธาตุอาหารต่างๆที่เป็นส่วนที่เหลือจาก วัสดุเหลือใช้จากอ้อยที่ส่งโรงงานก็เอากลับมาลงมาดินนะครับตัวนี้ก็เพื่อการลดต้นทุนด้านนึงเหมือนกันนะครับ
สำหรับจังหวัดพิจิตรได้ดำเนินการตามมาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า โดยได้ดำเนินการรณรงค์และส่งเสริมให้เกษตรกรไม่เผา และมีการจัดการด้วยวิธีการทางเลือก คือดำเนินโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่เกษตรกรรม มีการจัดอบรมถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกร ในพื้นที่ เจ็ด อำเภอ จำนวน สิบ กลุ่ม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีจุดความร้อนสูงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสร้างความเข้าใจให้เกษตรกรได้ตระหนักถึงผลเสียของการเผา และการใช้วิธีทางเลือกทดแทน รวมถึงมีการแนะนำและขยายผลจากเกษตรกรต้นแบบที่ปลอดการเผาและประสบความสำเร็จ เพื่อเป็นต้นแบบให้เกษตรกรอื่นๆในพื้นที่ ใช้เป็นแบบอย่างในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม จากเคยเผาเป็นไม่เผา ซึ่งจะส่งผลต่อการลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิตในระยะยาว